ก็เสียงแบบนี้เลยครับก๊อกก๊อกแก๊กๆนะครับ เนี่ย11 บาทนะครับเห็นไหมครับ นะครับสายๆแล้วก็หยุดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DIY และท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นายคอม DIY จะพามาซ่อมพัดลมเครื่องนี้นะครับยี่ห้อฮาตาริใบพัด 16 นิ้วนะครับ ก็คือมันเปิดใช้งานเนี่ยได้ปกตินะครับ แต่เวลาเรากดส่ายเนี่ยมันส่ายบ้างไม่ส่ายบ้างนะครับ และเวลาส่ายเนี่ยมีเสียงดังนะครับ เห็นไหมครับ ส่ายๆนะครับส่ายๆแล้วก็หยุดนะครับ แล้วก็มีเสียงแก๊ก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 ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็เสียงแบบนี้เลยครับก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับ ก่อนที่เราจะทำการซ่อมพัดลมทุกครั้งนะครับ ก็ให้เราถอดปลั๊กพัดลมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสำคัญมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเอาฝาครอบมอเตอร์พัดลมออกมานะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขันที่ดึงล็อกกระปุกดึงส่ายออกมาก่อนนะครับ ก็ให้เรากดลงก่อนนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ โอเคนะครับก็เก็บไว้ดีๆนะครับระวังมันหายนะครับน็อตฝาครอบมอเตอร์พัดลมนะครับมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับแต่ว่าใครที่ยังไม่เคยแกะมาซ่อมเนี่ยมันจะมีหมวกน็อตนะครับเป็นฝาปิดตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เข็มนะครับ แล้วก็ งัดขึ้นนะครับสอดแล้วก็งัด ออกมาแล้วครับ จากนั้นก็ทำการขันน็อตฝาครอบมอเตอร์เลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ถอดออกมาเลยครับ นี่นะครับบริเวณชุดกระปุกเฟืองส่ายนะครับ ก็ฝุ่นเยอะมากเลยไหมครับ เพื่อนๆสามารถกดไลค์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนายคอม DIY นะครับ อันนี้ก็คือต้นเหตุนะครับของพัดลมไม่ส่าย ส่ายบ้างไม่ส่ายบ้างนะครับแล้วก็มีเสียงดังรบกวนกอกแกกนะครับเกิดจากจุดนี้นะครับก็คือแกนเฟืองตรงนี้ครับ มันจะรับแรงมาจากแกนเพลาของมอเตอร์นะครับ แล้วก็มาส่งให้เฟืองถ้วยตัวนี้นะครับเพื่อจะ ทำการส่ายนะครับเดี๋ยวผมซูมก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ เฟืองเนี่ยมันก็จะมีซี่เฟืองนะครับ เป็นฟันมันนะครับ แล้วก็ เวลามันหมุนเนี่ยมันก็จะขบกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าใช้ไปนานๆเนี่ย ซี่เฟืองมันก็หายไปหายไปนะครับ บางไปบางไป เวลามันขบกันเนี่ยมันก็กัดกันไม่สนิทนะครับ ก็เลยทำให้เกิดเสียงนะครับ เพราะว่ามันเสียดสีกันนั่นเองนะครับ สาเหตุอีกอย่างนะครับ ก็คือแกนเฟืองเนี่ยมันงอนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมได้เอาพัดลมเนี่ยไปเป่าฝุ่นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะเปลี่ยนแกนเฟืองตรงนี้นะครับ นี่เลยครับ อันนี้ผมซื้อมา เนี่ย11 บาทนะครับ เห็นไหมครับ แกนเฟืองเนี่ยมันงอนะครับ แล้วก็ ไอ้ซี่เฟืองเนี่ยมันสึกหรอนะครับ แต่ว่าเฟืองถ้วยนะครับ ผมเห็นว่าซี่เฟืองเนี่ยมันหนาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดฝาครอบชุดกระปุกเฟืองส่ายออกมานะครับ ให้เรากดแกนเฟืองเนี่ยลงก่อนนะครับ ก็คือถ้าเราไม่กดเนี่ยเวลาเราเปิดออกมานะครับ สปริงลูกปืนเนี่ยมันก็จะเด้งออกนะครับ ขันน็อตได้เลยนะครับ พอเก็บน็อตไว้ดีๆนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็ทำการยกฝาครอบขึ้นมานะครับ ค่อยๆนะครับ นี่เลยครับ ลูกปืนนี้ผมบอกว่าถ้าเราไม่กดลงตอนแรกเนี่ย มันจะกระเด็นออกมานะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเอาออกนะครับ เราอย่าเพิ่งดึงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแกนเฟืองเนี่ยมันจะหลุดจากเฟืองถ้วยนะครับ สปริงกับลูกปืนที่ล็อกแกนเฟืองกับเฟืองถ้วยไว้เนี่ย มันก็จะกระเด็นออกนะครับ ให้เราทำแบบนี้ครับ จับแบบนี้นะครับ หัวท้ายนะครับ แล้วก็ดึงขึ้น เนี่ยดึงขึ้นดึงลงก่อนแล้วก็ เอาออกมานะครับ โอเค เรียบร้อยครับ สาเหตุของพัดลมส่ายบ้างไม่ส่ายบ้างหรือไม่ส่ายเลยนะครับ แล้วก็มีเสียงดังเนี่ย สังเกตซี่เฟืองตรงนี้ไหมครับ นะครับ มันสึกหรอไปนะครับ นะครับ ผมเอาเล็บเนี่ย หยักแบบนี้นะครับ ขูดไปขูดมาเนี่ย มันจะมีบ่าตรงนี้อยู่นะครับ ก็คือแกนเฟืองเนี่ย มันสึกหรอนะครับ ซี่เฟืองตรงนี้นะครับ มันบางลึกลงไปนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ เนี่ยแกนเฟืองตัวใหม่เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ผมก็มีคลิปที่ผมเคยซ่อมพัดลมไม่ส่ายอยู่นะครับ เป็น EP ที่ 41 นะครับ ก็ซ่อมพัดลมไม่ส่ายมีเสียงดังเหมือนกันนะครับ สามารถกดตัว i ด้านมุมขวาบนตรงนี้นะครับ ไปดูได้เลยนะครับ วิธีเปลี่ยนแกนเฟืองนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าอะไรที่มันล็อกแกนเฟืองไว้กับเฟืองถ้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีลูกปืนเห็นไหมครับ สองด้านนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยมันจะมีสปริงนะครับ ให้เรานะครับหาผ้านะครับ มาหนึ่งผืนนะครับ เอามาจับไว้แบบนี้ครับ แล้วก็คุมไว้ แล้วให้เราดันนะครับ แกนเฟืองเนี่ยไปด้านหน้านะครับ ดันจากท้ายมันนะครับ ดันเลยครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลูกปืนกระเด็นออกมาแล้ว จากนั้นก็สปริงออกนะครับ เห็นไหมครับ ออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีสปริง1อัน ลูกปืนอีก2ลูกนะครับ ถอดแกนเฟืองเก่าออกนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ใส่แกนเฟืองใหม่นะครับ เข้าไปเลยนะครับ สังเกตนะครับว่าเฟืองถ้วยเนี่ยมันจะเป็นร่องๆแบบนี้นะครับ ก็คือลูกปืนนะครับ ที่อยู่ของลูกปืนนั่นเองนะครับ เอาสปริงมาใส่ก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับ สปริงมาใส่นะครับ แล้วก็ลูกปืนใส่หนึ่งฝั่งก่อนนะครับ จากนั้นก็ลูกปืนอีกลูกหนึ่งนะครับ มาใส่เลยนะครับ แต่ต้องระวังลูกปืนอีกด้านหนึ่งกระเด็นด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ให้เรากดไปเลยครับ แบบนี้ครับ เนี่ยกดแบบนี้ แล้วให้เราดันใส่นะครับ เห็นร่องมันไหมครับ เลือกนะครับร่องใดร่องหนึ่งนะครับ คู่ใดคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดไปเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เราก็เอาแกนเฟืองใหม่นะครับ มาใส่เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้มีจาระบีอยู่นะครับ ก็ถ้าใครไม่มีจาระบีเนี่ย ก็ใช้จาระบีเดิมมันก็ได้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ผมมีจาระบีอยู่นะครับ อันนี้ผมซื้อมา ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย40 บาทนะครับ เขาแยกขายนะครับ เป็นร้านขายอะไหล่พัดลมนะครับ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่เนี่ย มันจะช่วยถนอมนะครับ ไม่ให้ฟันเฟืองเนี่ย มันสึกเร็วนะครับ แล้วก็จะช่วยลดแรงเสียดทานนะครับ เฟืองถ้วยตรงนี้นะครับ ถ้าน็อตเนี่ยมันหลวมเกินนะครับ ถ้าเฟืองถ้วยมันเบี้ยวแบบนี้นะครับ มันก็จะเฉียงใช่ไหมครับ แกนเฟืองเนี่ยมันก็จะขบกันแบบเฉียงๆได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขันน็อตนะครับ เข้าไปอีกนิดนึงเพื่อให้มันไม่หลวมมากนะครับ ขันน็อตเข้าไปพอได้ระยะมันนะครับ ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ พอได้ระยะนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เอาฝาครอบชุดกระปุกเฟืองส่ายมาใส่กลับที่เดิมนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ขันน็อตนะครับ เห็นจระบีตรงนี้ไหมครับ ก็คือจระบีเก่ามันนะครับ ก็เอามาทาก็ได้นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ใครที่ไม่มีจระบีนะครับ ผมได้ประกอบชุดกระปุกเฟืองส่ายนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ทาจระบีที่ซี่เฟืองนะครับ ก็เรามาทดสอบนะครับว่า มันยังมีเสียงดังอยู่ไหมนะครับ โอเค อาการไม่ส่ายมันจะหายไปหรือไม่นะครับ ส่ายบ้างไม่ส่ายบ้าง แล้วก็มีเสียงดังนะครับ โอเคนะเห็นไหมครับ เสียงดังก็หายไปแล้วนะครับ แล้วก็ส่ายได้ปกตินะครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะประกอบ พัดลมกลับเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็เอาฝาครอบมอเตอร์นะครับ มาใส่กลับที่เดิมนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ อย่าลืมใส่หมวกน็อตด้วยนะครับ ถ้ามันหายเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคใส่เข้าไปเลยครับ สุดท้ายก็ใส่ตัวดึงล็อกกระปุกดึงสายนะครับ โอเค แล้วก็ขันน็อตเลยนะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้ มาทดสอบหลังทำการซ่อมนะครับ ก็ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เปิดสวิตช์พัดลมนะครับ มาดูว่า มันจะส่ายหรือไม่นะครับ อาการส่ายบ้างไม่ส่ายบ้างนะครับ แล้วก็มีเสียงกอกแกกเนี่ยจะหายไปไหมนะครับ โอเคนะครับพัดลมเครื่องนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันส่ายบ้างไม่ส่ายบ้างนะครับ แล้วก็มีเสียงดังใช่ไหมครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแกนเฟืองไปนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ถ้าจะง่ายกว่านั้นเนี่ยก็เปลี่ยนชุดกระปุกเฟืองส่ายไปเลยนะครับ ถ้าผมมีโอกาสซ่อมพัดลมที่ มันไม่ส่ายอีกเนี่ย ผมก็ทำคลิปซื้อกระปุกเฟืองส่ายมาเลยครับ แบบนั้นจะง่ายผู้หญิงก็ทำได้นะครับ แม่บ้านพ่อบ้านก็ทำได้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมล็อกกระปุกเฟืองส่ายให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็ล็อกได้ปกตินะครับ ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามได้นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนายคอม DIY นะครับสำหรับวันนี้นายคอม DIY สวัสดีครับ